สวัสดีครับ นี่คือ insight News อดีตนางเอกย้อนตำนานรักถูกหลอกให้เป็นเมียน้อย ยุคหนึ่งเธอสวยฮอตปรอทแตกไม่มีใครรู้จักสำหรับต่าย สายธาร โดยเริ่มเข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบโฆษณา และมีผลงานภาพยนตร์สร้างชื่อเสียงให้กับเธอได้แก่ อันหนึ่งคิดถึงพอสังเขป สมศรี 422R ภาค 3 โปรแกรมดีปีนี้มีน้อง และม6/2 ห้องครูวารี ปัจจุบันต่ายหันหน้าทำงานมูลนิธิร่วมกตัญญูควบคู่กับงานในวงการไปพร้อมกัน ล่าสุดต่าย สายธารได้เปิดเรื่องราวในชีวิตในรายการ Club Friday Show แบบทุกซอกทุกมุมในใจ เห็น character เป็นคนเรียบร้อยตัวจริงแสบมาก ต่าย สายธารเผยว่าตรงกันข้ามกันหมดเลยค่ะ เพราะว่าต่ายเกิดหลังผับ แว้นรถขับรถแข่ง ขับมอเตอร์ไซค์ตำรวจตั้งด่านตรวจสายธารก็ขับฝ่าไปเลยพร้อมกับหัวเราะหนีเที่ยวเราก็ทำเป็นใส่ผ้าถุงบอกพ่อว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำบ้านเพื่อนนะ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงกลางทุ่งนา เป็นคนที่รักเพื่อนมาก ต่ายบอกว่าเพื่อนข้าใครอย่าแตะ เคยตบกลางสี่แยกมาแล้วจริงๆค่ะ ส่วนในความรักครั้งหนึ่งมีความรุนแรงในเรื่องของความรู้สึกของเราถึงขนาดที่ใช้คำว่าแสบมาก โดยต่ายเผยว่าแสบกว่าทิ้งเจออีกค่ะ ต่ายอยากโทรเข้ารายการพี่อ้อยพี่ฉอดมาก เขาสามารถคบผู้หญิงทีเดียว3คน มีผู้หญิงส่งข้อความเข้ามาใน SMS เราว่าไปกับแฟนหนูหรอ มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มาอีกคนหนึ่งในเวลาเดียวกัน เขามีการส่งข้อความหาผู้หญิงคนหนึ่ง ไปด่าไปว่าอะไรตายหรอ ดูสิยังใช้งานมันไม่คุ้มเลย และเคยถูกหลอกให้เป็นเมียน้อย โดยต่าย สายธารเผยว่า ก็มีผู้หญิงค่ะ ทักมาแต่เป็นผู้หญิงที่ทักมาไม่ใช่ภรรยาเขานะคะ ก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่เขาคบนี่ไง ต่ายถึงได้รวมกลุ่มได้ตั้งชื่อกลุ่มว่า 18 มงกุฎรวมผู้หญิงที่ถูกเขาหลอกไว้รวมกันไว้ในกลุ่มแล้วเราก็โทรไปคุยกับภรรยาของเขาที่เขายังอยู่ก็เพราะว่าลูก แต่สองคนนี้เขาจะเป็นอะไรที่ปิดบัง แล้วก็มีแชทที่เขาคุยกับเรา ไม่หย่ากันหรอกเนาะแต่เวลาที่คุยกับต่ายคือหย่าแต่เราไม่รู้ว่ามันคือวิธีหาเงินให้ลูกหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ